แต่สมัยหนุ่มๆมันนักเลงนะมันฆ่าคนไปสองสามคนเลยนะชีวิตจริงอ่ะเองรู้ปะเนี่ย
จริงเหรอครับ
ใช่
โหโหดร้ายมาก
สมัยมันเรียนเทคนิคอ่ะ เองรู้จักไอ้คนชื่อมาลีปะ
มาลีไหนครับ
ไอ้มาลีสวยมากอ่ะ
อ๋อเคยเห็นอยู่ครับ ชอบชอบชอบ
วันนั้นพี่จะไปกระทืบมันอยู่ยันบ้านเลยอ่ะ
<laughs> โอ้โห โหดจริง
มันกวนส้นตีนพี่เกินไปแล้วไงมันไม่รู้รุ่นไง แต่พี่ก็ไม่อยากทำมันไอ้มาลีอ่ะ
ๆครับผม สู้ๆครับสู้
กูเฮียไหน ไม่เอาครับไม่เอา มันขอโทษพี่อยู่เนี่ย
ๆขอโทษยังไงมันขอโทษว่าอะไรบ้างครับอยากในลองพูดให้ฟังหน่อยได้ไหมอยากได้ยิน
ก็ พี่ก็ไปหามันหน้าบ้านอ่ะมันก็บอกขอโทษครับพี่ผมเล่นไม่รู้รุ่นเองครับพี่
โอ้โห แล้วพี่ได้ตบมันไปทักฉากไหมครับ
ก็ไม่ได้ไม่อยากทำเด็กไม่อยากทำเด็กมัน
อ๋อไม่อยากให้เด็กอ๋อโอเคโอเค ตัวน้องเขาไฮครับน้องเขาไฮอยู่น้องเขาไฮอยู่แต่อย่าไปถือสาน้องเขาเลยครับน้องเขาตลกตลกนะ
โอเคโอเค
น่าจะบักนะตัวนี้
อย่าไปถือสายไอ้เหี้ย
เขาเจ้าของบริษัทไอ้ต๊ะขอทานออนไลน์โหสภาพ
ขอข้าวหน่อยครับ
ได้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 ปล่อยแล้วครับ
โค
เลข882ครับ เขาเจ้าของบริษัทตาขอทานออนไลน์หัวสภาพพ่อมึงนะ
นี่ครับ
แต่มันหลายทีแล้วนะไอ้มารีอ่ะ
<laughs>
ไอ้ไม่ขอไว้นี่พี่ไปมันต่อด้วยเนี่ย
โอ้โห ให้เด็กมันเดินนะครับพี่ โหนี่ชื่อพี่นี่อยู่บนเสื้อเลยเหรอเนี่ยโหแปลว่าเป็นซีโตเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โหสุดๆเลย
จริง SMD
หึ ใจเย็นครับใจเย็น <laughs> เดี๋ยวต้องอยู่ช่วยพี่น้องกันไปอีกยาวครับ
เห็นบอกว่าไอ้มารีมันจะไปเล่นหนังอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอครับ
เล่นอะไรอ่ะบุพเพสันนิวาสภาค2อ่ะ
<laughs> มันถ่ายภาคสองถ่ายไปแล้วครับน่าจะต้องภาคสามแล้วครับ
นั่นแหละครับมันเห็นมันไปถ่ายด้วยนี่
เนอะเหรอจริงเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้โหเสียจัด
มันหล่อตรงไหนวะ
ไอมาลีที่หลอกขายน้ำปลาร้าเน่าให้ชาวบ้านเค้าป่าวครับ
เขาก็มีสไตล์ของเขาครับแต่ละคนเขา คนเรามันหล่อไม่เหมือนกันครับ ใช่ใช่
ไอ้มารีมันหลอกขายน้ำปลาร้าให้ชาวบ้านเขาเปล่าครับหลอกพ่อมึงอะ แต่พี่ก็รักมันในมารีอะ แต่สมัยหนุ่มๆมันนักเลงนะมันฆ่าคนไปสองสามคนเลยนะชีวิตจริงอะเองรู้ปะเนี่ย
จริงเหรอครับ
ใช่
โหโหดร้ายมาก
สมัยมันเรียนเทคนิคอะ
อ
จะไปอะไรกับมันเลย
ืม
ตอนแรกพี่ก็แบบไม่กล้าอะไรกับมันหรอกเป็นเด็กไงแต่ว่าเห็นมันเล่าให้ฟังว่าแบบ
ใช่
มันเคยฆ่าคนมาสองคนสามคนไอ้เหี้ยแบบตอนแรกพี่ก็คิดว่ามันโม้แหละลองถามเพื่อนมันดูถามใครดูว่าจริงอะ
โอ้โห
เดี๋ยวเอาไปเสี่ยงกับมันเลย
ได้ได้ครับไม่เสี่ยงครับไม่เสี่ยงครับ
โหด
ผมอยู่เงียบๆของผมเนี่ยดีแล้วครับ
ไอ้ที่นี่มันแบบเวลามันเอาใครมันเอาจริงด้วย เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เองรู้จักเทคนิคปะเทคนิคโคราชอ่ะ
อ๋อครับ
อืม
ออนอ๋อ ออนเขาอยู่เทคนิคโคราชเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ตอนนั้นเขาเรียน
เอ้ผมอยู่ปากช่องผมอยู่ปากช่องเขาใหญ่ มีบ้านอยู่นู่นผมอยู่สองที่อย่างกรุงเทพกับปากช่องนั่นแหละไปกับ
อืม ก็เพื่อนตอนมันเรียนอ่ะ ตอนมันอันนี้เล่าให้ฟังนะตอนมันเรียนนะมันรักเพื่อนมาก
ครับ
แล้วเนี่ยเพื่อนเพื่อนมันอ่ะมั้งแบบไปมีกับพวกชพนอ่ะ รู้จักปะ
ชพนคืออะไรครับ
ช่างกลพาณิชย์ไงครับ
อ๋อ
คือไปมีเรื่องกันอะไรมั้งกับกลุ่มพวกนั้นอ่ะแล้วเพื่อนมันน่ะโดนยิงตาย
อืม อืม
อยู่สะพานลอยไอ้ตรงไอ้เดอะมอลล์รู้จักปะ
อ๋อครับ
นี่มันก็อะไรนะเห็นมันบอกว่าเพื่อนเพื่อนมันอ่ะมาตายต่อหน้ามันกลับมาตรงวิทยาลัยอ่ะวิ่งกลับมา
อืม
แม่งรักเพื่อนมากด้วยดิไอ้เหี้ยไอ้ตัวเนี้ย
ก็เลยไปเอาคืนให้เพื่อนเลย
ก็เลย ใช่ไปเอาเพื่อนเอาคืนให้เพื่อน ก็ ตอนที่จัดงานศพอ่ะ คนอื่นเขาร้องไห้กันหมดเลยแบบให้ล้างแค้นให้มันอ่ะ
อืม
มันก็เห็นไอ้มาลีมันก็ไปอะไรนะ ไปหาไอ้พวกนั้นอ่ะหน้าลงหน้าวิทยาลัยอ่ะ
อืม
ให้น้องๆมันไปจับตัวมาก็ได้มา ถามว่ามันได้เป็นคนยิงไหมมันก็ยอมมันก็ตัวสั่นอ่ะไอ้พวกนั้นอ่ะเจอไอ้มาลีไปอ่ะ
<laughs>
เอาจริงๆ อันนี้ไม่ได้โก
แปลว่าเขาต้องโหดเขาต้องโหดร้ายมากเลยเนี่ยคุณมาลีเนี่ย
มันก็นิดนึงแหละสมัยนั้นมันนักเลงไงครูอะไรมันก็ต่อยมาแล้วด้วย
ก็เด็กเด็กช่างกลเนี่ยเนาะใช่ไหมเด็กช่างเนี่ยนั่นแหละครับเข้าใจครับ
นะครับ ใช่ ช่างไฟด้วยตัวเนี้ย
โอ้ช่างไฟด้วย
ก็มีเรื่องมีอะไรกันนี่เนี่ยตามภาษาเด็กวัยรุ่นยุคนั้นไง
อื
แล้วทีนี้ก็เอาง่ายๆเลย จับตัวไอ้เหี้ยนั่นมาได้เยี่ยวเหนียว
โหเยี่ยวเหนียวเลยน่าจะกินน้ำน้อย
ก็เอามาหน้างานศพอ่ะไอ้มาลีมันถือปืนจ่อหัว พระอาจารย์เดินมาบอกว่าโยมอย่าเลย
โอ้โห
มันลั่นไกลเลยแล้วมันถามพระอาจารย์พระอาจารย์ยาวด้วยคนไหมล่ะพระอาจารย์ยังใส่หน้าโอ้โหไม่เอาหรอกโยมเอ้ย ก็นั่นแหละมันก็เลยฆ่าคนมันก็เลยติดคุกไงแต่ตำรวจเขาก็ไม่อะไรเข้าไปข้างในมันก็สบาย
อืม กินดีอยู่ดีไหมครับนอนสบายที่นอนดี
ใช่ใช่ บอกแล้วมีเรื่องไงที่นี่มีแต่ปวดหัว เวลามันเอามันเอาจริง
ไม่มีหรอกครับผมไม่มีเรื่องกับใครหรอกครับไม่กล้าครับ
ไม่เขายังไม่กล้าเลย โอเคเดี๋ยวพี่ไปละ ฮัลโหลมึงได้ยินพี่ไหมเนี่ย
เออเออตะกี้โทษทีโทษทีครับตะกี้เหม่ออยู่ครับโทษทีครับว่าไงครับ
พี่ไปแล้วเพื่อนน้องแบบต้องทำงานทำนู่นยังไง
ครับผมได้เลยครับ
รอคำนี้มานานใช่ไหม
อ๋อเปล่าครับก็คุยเพลินๆครับนั่งไปเรื่อยๆชิวๆผมไม่รีบอยู่แล้วไงมีเวลา เรื่อยๆขอบคุณครับไว้เจอกันนะครับลูกพี่ต๊อด
ครับ
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้